สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin บ้านเปื้อนดินบ้านดินขาว Built in ราวบันไดชั้น2ค่ะด้วยสี Earth Tone นะคะคลิปนี้ค่ะ คลิปก่อนนะแม่เหน่งได้นำเสนอไปในการ Built in Renovate ด้านใน ด้วยดินขาวค่ะเนี่ยค่ะสวยสะดุดตาตอนนั้น 95% แต่ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วค่ะ ละมุนเลยค่ะสี ขาวละมุนค่ะสวย สวยงามโดดเด่นมากค่ะแต่วันนี้มีทีเด็ดมาฝากค่ะเอามาแบ่งปันอีกก็คือ เทคนิค การทำราวบันไดค่ะ ราวบันไดด้วยสี Earth Tone นะคะราวบันไดขึ้นชั้น2ของบ้านดินขาวหลังเนี้ยค่ะบ้านดินใจกลางกรุงนะคะค่ะเดี๋ยวชมมิสเตอร์เคแมนจะนำคลิปมาแบ่งปัน
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาทำ สีดินนะครับ สีดินที่ เป็นการผสมสี เพื่อที่จะนำมาใช้กับ บันได นะครับ เป็นราวบันไดนะฮะก็จะ ตกแต่งแบบ Earth Tone ครับ ก็เป็นดินขาวที่ผสมนะครับ แล้วก็ เรา เพิ่มสีฝุ่นไปนิดนึง ดินขาวเนี่ยจะทำปฏิกิริยากับ กาวแล้วก็ อะคริลิกแล้วก็ทราย ละเอียดนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้ครับ เป็นสีค่อนข้างสวยนะครับ เป็น earth แบบ ธรรมชาตินะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะนำเสนอต่อครับ
แม่เน่งขอเพิ่มเติมหน่อยนะคะสี Earth Tone นี่คือเป็นกลุ่มสีธรรมชาติสีเลียนแบบสีธรรมชาติเช่น โทนสีน้ำตาลโทนเทาแดงอิฐเขียวหรือจินตนาการง่ายๆก็ เหมือนสีของภูเขาน้ำทะเล สีเหล่านี้คือสี Earth Tone ค่ะ เราก็เหมือนกับว่ามาเสริมสร้างความรู้สึกให้กับบ้านของเราค่ะอย่างราวบันไดนะก็ให้ดูเหมือนค่ะบิวค่ะ Earth Tone ค่ะออกน้ำตาลค่ะ ก็จะ ช่วยให้ soft แล้วค่ะ ถ้าใครชอบแนวนี้นะคะ ค่ะรับเทคนิคแบ่งปันกันหน่อยนะคะ ในการขั้นตอนการทำราวบันไดนี้ก็คือทำได้ทั้งบันไดไม้ปูนเหล็ก แต่อันนี้เป็นบันไดเหล็กนะคะ Renovate Built in สีดิน ขั้นตอนน่ะต้องวางตะข่ายช่วยเพื่อการจับยึดที่ดีระหว่างสีดินกับผนัง วางตะข่าย2ชั้นเลยค่ะตะข่าย PAC คือตะข่ายพลาสติกกับตะข่าย ลวดชุบกันสนิม บ้านดินก็จะนะคะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ บ้านคือวิมานของเรานะคะ วางลวดก่อนนะคะ ตามด้วยตะข่ายพลาสติกค่ะ คือซ้อนกัน2ชั้นเลยฮะ ข้อแนะนำนะคะ ห้ามใช้ลวดรัดนะคะ ให้ใช้ cable tie คือสายรัดนะคะ รัดทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าลวดเนี่ยค่ะ ถ้าเราใช้ลวดทั่วไปรัดก็จะเป็นสนิมไหมฮะ ในกรณีที่ทำฝ้าดินก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ใส่ตะข่ายเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะมิสเตอร์เคลแมนที่แบ่งปันค่ะ เห็นสวยๆแล้วแนะนำดินขาวเนื้อละเอียด กันหน่อยนะคะ อันนี้สั่งมาเป็นพิเศษค่ะ แต่ต้องนำมาผสมค่ะ ปรับค่าดิน ให้เป็นกลางนำมาใช้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนจะไม่ยุ่งยากเหมือนไฮเดรไลน์นะคะ เพราะไฮเดรไลน์นี่เวลาทำต้องให้เขาความร้อนหายไปก่อนถึงจะนำมาใช้ได้ ถ้าจะสั่งซื้อได้นะคะมิสเตอร์เคแมนเขาก็ทำดินขายนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ถ้าเป็นทาภายในก็จะเป็นตกถุงละ 450 บาท อยู่ที่ 25 กิโลใช้ได้ 8-10 ตารางเมตร ถ้าเป็นทาภายนอกก็ตกถุงละ 600 นะคะ 600 นี่เพราะว่าภายนอกนี่จะกันน้ำได้ด้วยค่ะ 8-10 ตารางเมตรเหมือนกัน 25 กิโลเหมือนกันค่ะ สูตรมิสเตอร์เคแมนเขาค่ะทำมาเพื่อใช้กับงานตกแต่งทั้งภายในและภายนอกนะคะ โดยเฉพาะเลยค่ะ อันนี้ไม่มีส่วนผสมของปูนซีเมนต์ เขารังสรรค์มาตกแต่งโดยเฉพาะค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ดีแน่นอนค่ะ พร้อมใช้พร้อมสวยแข็งแรง บอกวิธีทำด้วยค่ะ ตกแต่งราวบันไดด้วยสี Earth Tone นะคะ ก็งานดินก็จะว้าวนะคะ ปกติงานดินกับสีแนวนี้ก็จะ ถูกตาถูกใจของหลายๆคนนะคะ สีดินผสมสีฝุ่นนะคะ ไอเนี้ยก็จะเป็นออกมาแนวละมุนหน่อยค่ะ เราเพิ่มสีอะไรก็ได้ตามต้องการนะคะ ถ้าเราเพิ่มสีฝุ่นนี่ก็ยังไงคะ ก็คือจะไล่โทนสีได้ค่ะ พอเติมสีฝุ่นก็ต้องการสีอะไร คือไร้ขีดจำกัดค่ะ วันนี้ก็สี Earth Tone ค่ะ ตกแต่งราวบันไดเหล็กให้ดูไม่แข็งกระด้าง สรุปค่ะมาตกแต่งความงามให้บ้านดินหรือบ้าน renovate แบบนี้กันนะคะ ด้วยสีดินขาว ไม่ใช่ดินสอพองนะคะ ไม่มีส่วนผสมของปูนซีเมนต์ มิสเตอร์แคแมนเขามีขายทั้งสีภายในและภายนอก ภายนอกนี่กันน้ำได้ด้วยค่ะ มีสีที่เป็นธรรมชาติตั้งแต่สีเหลืองไปจนถึงสีแดงเข้มค่ะ สีทั่วๆไปพร้อมใช้งานค่ะ ไม่ต้องไปทำแล้วค่ะ ถ้าไม่มีเวลานะคะ หรือว่าสนใจ ก็สั่งได้นะคะ ผ่านการทดลองทดสอบมาแล้วค่ะ พร้อมสวยพร้อมใช้มีตั้งแต่สีขาวไปจนถึงสีครีม แล้วก็ถ้าใครต้องการให้เอาสีอะไรก็มาผสมได้นะคะ งานละเอียดละเมียดค่ะ เขาคุกคีมานานนะคะ กับสีนะคะมิสเตอร์เคลแมนค่ะ เขาจะชอบในเป็นพิเศษทักได้นะคะ เดี๋ยวแม่เน่งให้เบอร์โทรไว้ท้ายคลิปอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจแม่เน่งด้วยสวัสดีค่ะ